วันนี้เราจะพามาดูห้องเครื่องนะครับว่ารถของเราเคยชนมาหรือไม่ เรามาดูอย่างแรกเลยกับนี่นะครับคานหน้านะครับ เราต้องดูคานหน้าด้วยนะว่าสีคานหน้าตรงกันหรือเปล่าครับ ทั้งด้านข้างนะและด้านหน้านะครับ ดูว่าสีตรงกันหรือเปล่า อย่ามีชิ้นไหนใหม่กว่ากันนะครับ ถ้าเก่าต้องให้เก่าหมดเลยนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งคือรูนะครับต้องกลมนะไม่มีบิดเบี้ยว ถ้าเกิดมีบิดเบี้ยวสันนิษฐานได้เลยว่ารถเคยชนมาแน่นอนเลยเนี่ยแล้วมีตาปั๊มด้วยนะครับ ซ้ายขวานะครับ R กับ L อย่างต่อไปเรามาดูฝากระโปรงกันนะครับ ฝากระโปรงนี่เลยน็อตนะ อย่าขยับเลยนะฮะ ถ้าเกิดน็อตขยับหรือว่าน็อตไม่สมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับสันนิษฐานได้เลยว่าเคยเปลี่ยนมานะครับ นี่นะฮะรูนะครับต้องกลมดิกๆอย่างนี้เลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับที่เซียนเขาทำกันนะคือล้วงอย่างนี้ หลายคนสงสัยไหมครับทำไมเขาต้องล้วงอย่างนี้นะฮะนะ ล้วงอย่างนี้จะให้รู้ว่าฝากระโปรงของเดิมหรือไม่เดิมนะครับนะฮะถ้ามีฝุ่นอย่างนี้แสดงว่าของเดิมนะครับเพราะรถเคยผ่านการใช้งานมา ถ้าเกิดล้วงไปแล้วสะอาดไม่มีฝุ่นนะครับ แสดงว่าเคยเปลี่ยนหรือว่าเคยชนมาแล้วเปลี่ยนมานะครับ ขอให้โชคดีกับการซื้อรถครับ ไปครับ